สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ วันนี้มาพบกับแม่นุชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่นุชนะคะมีเคล็ดลับความงามนะคะของสาวอิตาเลียนมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งเคล็ดลับความงามอันนี้นะคะก็มีมายาวนานกว่า 150 ปีด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าสาวอิตาเลียนเขาทำยังไงนะคะเพื่อให้ดูแลผิวหน้าผิวตาของเขานะคะให้ดูสวยนะคะในแบบเคล็ดลับฉบับอิตาเลียนนะคะวันนี้แม่นุชจะมา เล่านะคะมานำเสนอเพื่อนๆกันในคลิปนี้ค่ะ ย้อนไปนะคะเมื่อ 150 กว่าปีที่แล้วนะคะมีชายคนหนึ่งนะคะเป็นนักเคมีนะคะเป็นนักเคมีแล้วก็เป็น นักเภสัชกรนะคะที่เป็นชาวอังกฤษนะคะชื่อว่าโรเบิร์ตเฮนรี่นะคะโรเบิร์ตเฮนรี่เนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองฟิเรนเซ่นะคะหรือว่าเมืองฟลอเรนซ์ในประเทศอิตาลีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้คิดค้นนะคะสูตรความงามเคล็ดลับความงามอันนี้ขึ้นมานะคะซึ่งมันเป็นเรียกได้ว่าอาจจะเป็นน้ำตบในสมัยก่อนนะคะเป็นน้ำตบนะคะที่สกัดจากกุหลาบนะคะ3ชนิดด้วยกันนะคะ สกัดเข้มข้นเลยนะคะกว่าเขาจะคิดค้นสูตรอันนี้ออกมาได้นะคะก็เรียกได้ว่าใช้ระยะเวลา คิดค้นแล้วก็วิจัยหลายปีด้วยกันนะคะจนได้ น้ำตบอันนี้มานะคะน้ำตบจริงๆแล้วมันเป็นโทนเนอร์นะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะเป็นแบรนด์นะคะที่ชื่อว่า acqua alle Rose นะคะ Acqua ก็คือน้ำนะคะ alle Rose ก็คือกุหลาบนะคะน้ำกุหลาบนั่นเองนะคะซึ่งเป็นน้ำกุหลาบที่ เป็นน้ำที่กลั่นจากดอกกุหลาบ3ชนิดนะคะทำมาซึ่งขวดนี้นะคะขวดนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมากว่า150 ปีด้วยกันนะคะในการรักษาความงามนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะของสาวอิตาเลียนนะคะจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใช้ได้เฉพาะบนใบหน้าเท่านั้นนะคะก็คือเหมือนเป็นน้ำตบทำเป็นโทนเนอร์หรืออะไรประมาณนั้นทำได้หมดเลยนะคะสำหรับ acqua alle Rose ขวดนี้นะคะขวดสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าน้ำของมันเป็นสีใสๆนะคะไม่ใช่เป็นสีน้ำเงินครั้งแรกที่แม่นุชรู้จัก ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็ ช่วงที่แม่นุชย้ายมาอยู่ที่อิตาลีเรียบร้อยแล้วนะคะคือแม่นุชจะเจอขวดนี้ใน ตู้เก็บ เขาเรียกว่าอะไรล่ะของในห้องน้ำนะคะก็คือจะมีพวกของแต่งหน้าอะไรต่างๆของอุปกรณ์อะไรเราจะเก็บไปในนั้นนะคะซึ่งสามีนะคะจะใช้ตัวนี้นะคะในการล้างเท้าด้วยนะคะล้างเท้าค่ะเพื่อนๆดูเขาเอามาล้างเท้าได้ด้วยนะคะเพื่อนๆก็คือเวลาเราเท้าเหม็นหรืออะไรนะคะก็ใช้น้ำตัวเนี้ย จุ่มบนสำลีนะคะ หรือว่าเราจะแช่ลงไปในอ่างล้างเท้าก็ได้เช่นกันนะคะ ก็คือเทน้ำตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ทำการแช่เท้านะคะ ก็จะทำให้เท้าของเรานะคะ สดชื่น <laughs> สดชื่นนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ความงามของชาวอิตาเลียนเขาทำกันนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าแม่นุชฝากเอาไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอการนะคะล้างเท้านะคะ การแช่เท้าด้วยน้ำ acqua alle Rose ตัวนี้นะคะ ทีนี้ย้อนมาดูกับเรื่องของความงามกันนิดนึงนะคะ เขาใช้ตัวนี้นะคะในการนะคะรักษาในใบหน้านะคะ ก็คือทำความสะอาดใบหน้าเช็ดหน้าตบนะคะ ตบหน้านะคะ หรือว่าจะเอามาใช้ล้างผมหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะสำหรับ acqua alle Rose ตัวนี้นะคะสำหรับกลิ่นของมันนะคะมีความอ่อนละมุนนะคะ กุหลาบ ถ้าเกิดให้ imagine นะคะ ก็จะเหมือนว่าเราเนี่ยเดินผ่านทุ่งกุหลาบแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ กลิ่นของมันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ขวดเขาก็จะเป็นขวดดั้งเดิมอยู่นะคะเพื่อนๆ เป็นความโบราณโบราณนะคะ ก็ยังคงผลิตภัณฑ์รูปแบบโบราณอยู่นะคะ acqua alle Rose Firenze ในปี 1867 นะคะ ซึ่งคุณโรเบิร์ตเฮนรี่เนี่ยเขาก็ได้เปิดร้านเป็น farmacia นะคะ farmacia ที่ถนนเส้นหนึ่งนะคะแถวเมืองฟลอเรนซ์นะคะ ก็คือเปิด farmacia นะคะ แล้วก็มีทำผลิตภัณฑ์คิดค้นผลิตภัณฑ์อะไรของเขานะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีมายาวนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าที่เมืองไทยนะมีหรือยัง หรือว่ามีคนหิ้วไปขายนะคะตัวนี้ กลิ่นของเขานะคะก็มีความหอมกุหลาบนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบกุหลาบเนี่ยก็คือห้ามพลาดสิ่งนี้เลยนะคะ ก็มีความหอมมีความถ้าเกิดเหมือนเราแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรารู้สึกแบบเหนื่อยๆอะไรมานะคะ เทน้ำอันเนี้ยแล้วก็ตบลงไปบนใบหน้าแทนน้ำตบเนี่ยก็ทำให้เราชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะให้ดูน้ำนิดนึงนะคะ ไม่รู้เห็นไหม โอ้ยเยอะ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 อ้ายล่วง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 นี่เป็นน้ำแบบ <laughs> เป็นน้ำใสๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็แบบว่าชุบไปนะคะ เวลาเรามีความเหนื่อยมีความอ่อนล้านะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ชโลมบนใบหน้าลงไปเลย หลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดแล้วเราแบบว่าเอามาใส่มือแล้วก็นะก็ล้างไปเลยหรือใช้ล้างหน้าเทใส่นะคะ เหยาะใส่นะคะ สักหนึ่งฝาเนี่ยฝามันสามารถที่จะตวงได้นะคะ เทใส่ฝาแล้วก็เทลงไปใส่ในน้ำที่เราจะล้างหน้านะคะ เราก็แบบว่าวักน้ำกุหลาบเหมือนแบบว่านะคะ ได้ล้างหน้าด้วยน้ำกุหลาบมีความสดชื่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้ามาอิตาลีนะคะ อย่าลืมนะคะไปซื้อได้ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ ก็สามารถหาซื้อตัวนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นซื้อเป็นของขวัญของฝากเพื่อนๆนะคะ หรือมาเที่ยวอิตาลีจะหาของฝากอะไรดีนะคะ ก็น้ำตัวนี้นะคะ น้ำตบตัวนี้เนี่ยไม่รู้ถึงน้ำตบมันเป็นโทนเนอร์เนาะ โทนเนอร์ตัวนี้นะคะก็เป็นของฝากชั้นดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากลับเมืองไทยเนี่ยก็แอบจะหนักนิดนึงนะ เพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยก็ 300 ml นะคะก็หนักอยู่ แต่เขาก็มีผลิตภัณฑ์เป็นขวดเล็กๆด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็แบบว่าซื้อไปเป็นของฝากให้กับเพื่อนๆญาติๆได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะแม่นุชมาฝากไว้นะคะสำหรับน้ำตบ <laughs> น้ำ โทนเนอร์นะคะดีๆในอิตาลีนะคะเคล็ดลับความงามนะคะ150 ปีของสาวอิตาเลียนนะคะว่าเขาใช้อะไรกันนะคะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่ง item นะคะที่มีไว้ในครัวเรือนไม่ใช่ครัวเรือนมีไว้ใน list ของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่แม่นุชนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้แม่นุชขอลาไปแล้วนะคะในคลิปต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมานั้นนะคะอย่าลืมพลาดนะคะกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนด้วยก็แล้วกันนะคะวันนี้แม่นุชลาไปแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ